สรุปเรื่องนี้ตายไม่ครึ่งตัวเฮ้ยโอ้ยชั่วโมงเลย
-1 นะครับ f ห้อย1 x y z นะฮะ อันนี้เป็น x y z เดี๋ยว อาจารย์จะเริ่มจาก x y z จะเริ่มจากฟังก์ชันที่ง่ายๆแล้วกันเท่ากับ f 1 x y z เท่ากับ x เท่ากับ x enter เลยครับ ไหนอะหายไปไหนอะ ฮะ อ๋อไอ้กราฟิก2ไม่เอานะ เอาเปิดหน้าใหม่มาให้มันมีกราฟิก1กับกราฟิก 3D กราฟิกเนาะ F1 x y z เท่ากับ x F2 x y z เท่ากับ y และ F3 x y z เท่ากับ z เซตมา3ฟังก์ชันก่อน ฟังก์ชัน x y z เลยนะครับ จริงๆมันเขียนในรูปของ3ตัวแปรได้แต่มันไม่ต้องซับซ้อนขนาดนั้นเอาแบบเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนฟังก์ชันทีหลัง โปรแกรมประมวลผลค่อนข้างช้านะครับในการเขียนคำสั่งที่มันซับซ้อน อย่างเช่นสื่อเนี่ยที่เรากำลังจะสร้าง F1 F2 F3 แต่ข้างในวงเล็บเป็น x y z นะครับ3มิติละ เซตมา3ตัวเบื้องต้นก่อน เป็น3ฟังก์ชันนะครับคราวนี้ ขอบเขต ax เท่ากับลบ3 ay เท่ากับลบ3ไปเลยนะครับต่อเนื่องไปเลยนะครับ ax เท่ากับลบ3 ay เท่ากับลบ3และ az เท่ากับลบ3มี x y z เลยครับเนี่ย นะครับ ขายกันครับ bx เท่ากับ3 by เท่ากับลบby เท่ากับ3แล้วก็ bz เท่ากับ3อีกชุดหนึ่งฝั่งบวกครับ bx by bz เท่ากับ3 a เป็นฝั่งลบ b เป็นฝั่งบวกนะครับ ดูที่ จอเลยนะครับถ้าใครพิมพ์ไม่ทัน ax ay az เป็นลบ3นะแล้วก็ bx by bz เป็น3ต่อไปคำนวณครับ c x เท่ากับ bx ลบ ax cx เท่ากับ bx ลบ ax ได้6เนาะก็3ลบลบ3นะครับต่อไปครับ cy เท่ากับ by ลบ ay cz เท่ากับ bz ลบ az อันนี้คือเซตฟังก์ชันกับเซตขอบเขต ตาม x y z เลยนะครับ ตามตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปเหมือนเดิมจะเรียงลำดับ6 list เหมือนเดิม6 step เหมือนเดิมการสร้างสนามเวกเตอร์ใช้6 step นี้นะครับ step แรกครับ sequence ซ้อน sequence และก็ซ้อน sequence 3รอบ <laughs> sequence อันเดียวก็วางแผนลำบากแล้วเนาะอันนี้ ใช้ตัวที่4เหมือนเดิมนะแต่ซ้อนกัน3รอบนะครับเพราะมันต้องมีพิกัดจุด x y z อ่ะ กด tab มา expression ตัวแรกนะครับ เป็นวงเล็บเปิด ijk นะการเขียนเวกเตอร์เนาะแทนด้วย ijk ทำด้วยคอมมานะ i j k แล้ววงเล็บปิด กด tab มาครับ variable ตัวแรกผมใช้ k แล้วกันนะ k start ที่ ay ถึง by เอ๊ะ az ถึง bz โทษทีนะ k ไปยึดกับ z นะตามแนวแกน z เนาะ az ถึง bz โอเคต่อมาครับ variable ตัวถัดมาเป็น j ay ถึง by แล้วก็ตัวสุดท้าย i คิดว่าเป็นอะไร
บี
ax ถึง bx ถูกต้อง โอ้แล้วใช่ไหมโอ้แล้วใช่ไหมนี่ตัวแรกครับ คุณไปหมุนดูแล้วกันนั่นแหละคือเป้าหมายอันนี้คือจุดเดียวนะจุดเดียว เราลงตามขอบเขต x y z ที่เราเขียนเลย ดูเพื่อนแล้วกัน ลงจุดเริ่มต้นตามพิกัดที่เราต้องการนั่นแหละ I J K ทั้งหมดเลยรันเลยครับ ว่า K ไปไหน Y J ไปไหน I ไปไหนนะฮะ ก็ลงจุดปกตินะนี่คือลงจุดปกตินะ หน้านี้มันเป็น list แล้วเนาะเป็น L1 ให้แล้ว พร้อม step ต่อไปยัง เขียนให้ได้ก่อน step แรกเราก่อน ถ้าเขียนถูกคุณรู้เลยมันคล้ายๆจุดที่ลงคล้ายๆกล่องลูกบาศก์เลยอ่ะ แต่ครั้งที่แล้วเนาะเหมือน2D กราฟิกอย่างเดียวแต่อันเนี้ยรวมมันเพิ่มมาอีกหนึ่งมิตินะฮะ โอเคเนาะต่อไปครับ list ที่2ครับเหมือนเดิม sequence ซ้อน sequence ซ้อน sequence คุณเขียนสัก3วันก่อน ซ้อนกันเหมือนเดิมใช้ตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็ไปรอที่ Emission ตัวแรกนะครับคราวนี้ผมใช้ เดี๋ยวเราดูก่อน วงเล็บเปิด F 1 F 1 วงเล็บอีกครั้งหนึ่ง L 1เปิดวงเล็บ I J K I J K วงเล็บปิด2อันนะปิดอันที่1 I J K ปิดอันที่2 F เอ้ยปิดอันที่2เป็น L เนาะโอเคปิดวงเล็บ2อันนะ คอมมาครับ F 2 F 2และก็ L 1 I J K วงเล็บอะ L 1แล้วก็ วงเล็บ I J K แล้วปิดวงเล็บ2อันนะ ปิด I J K กับปิด L 1อ่ะอันนี้เป็นของ F 2คอมมาอีกตัวหนึ่ง เป็น F 3 L 1 I J K pattern เดิมเลยนะคือเหมือนเมื่อกี้เลย ตรงนี้ต้องเป็น3วงเล็บแล้วเนาะ3วงเล็บพอพิกัดจุดอ่ะ3พิกัดจุดเลย x y z 3วงเล็บซ้อนกันเยอะนะครับคุณต้องเรียงลำดับดูของตัวเองด้วยนะ คราวนี้มาไล่ ตัวแปรครับกดแท็บไปครับ variable ตัวแรก เป็น k ก่อนเนาะ1ถึง cz variable ตัวที่2 j 1ถึง cy ถูกต้องและสุดท้าย1ถึง cx ถูกต้องครับ
มันจะไม่ถูก
ครับ ค่อย enter ได้ไหมค่อย enter ได้ถูก <laughs> ค่อย enter ให้ถูก ถ้าไม่ขึ้น pop up อะไรแปลกๆเอาอันนั้นแหละแต่ถ้าใครขึ้น pop up ก็ดูจุดดูคอมมาดูวงเล็บให้ดีๆแล้วกัน นะฮะ พลาดไว้ตัวเดียวมันไม่ให้หรอก ปรับให้ถูกนะ L2 ถ้าใครเคาะ enter แล้วมันขึ้น list เป็นพิกัดจุดให้ถูกต้อง นะ จริงๆมันคนละจุดนะกับ L1 แต่ว่ามันไปทับ จุดถัดไปเฉยๆมันไปทับจุดถัดไปเฉยๆ มันเลยไม่เหมือนไม่แตกต่าง สำเร็จไหม ไม่สำเร็จไปสร้างต่อในยุ่งเลยนะมันคำสั่งเยอะนะครับ เอาโอเคต่อไปครับ ได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะรอ ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับพวกเราหรอกคือเราเคยทำได้นะในโปรแกรมนี้เคยรันออกผมว่าไปฝึกนิดเดียวมันก็จะรันออกในแบบ สัปดาห์หน้าสอบปลายภาคเลยเนาะ